สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ป้ายามาตักแหนแดงบ่อนี่ออกเนาะเพื่อจะเอาปุ๋ยเข้าใส่ รอบก่อนตักไม่หมด <laughs> รอ อันนี้เต็มอีกแล้วโอ้ จะเอาไปให้งัวแหละรอบนี้เพราะว่าเริ่มหลายแล้วเนาะพอตักบ่อนี้เสร็จใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บ ก็ไปตักบ่อนั้นบ่อนั้นแน่นเลยแน่นเปี้ยเลย ฝนตกด้วย ช่วงหลังๆมานี่ ฝนตกแทบทุกมื้อแหนแดงเขาเดินดีเนาะ ด้วยเป็นด้วยอากาศหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนาะ สวยงามมาก ดอกเขานะคุณ ตักไปให้หมู ตักไปให้งัว แบ่งกันไป แต่ว่ารอบนี้หลายน่าจะได้ให้งัวแหละ งัวน่าจะได้กินหลาย เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยเขาด้วยเนาะ ปุ๋ยก็ป้ายาก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้งัวหมัก เอาน้ำหมักเข้า3 คืนเนาะหมักไว้3 คืนแล้วเราก็ตักเอาแต่น้ำใส่ โอ้รอบนี้ ได้หลายด้วยนี่ งัวป้ายาอิ่มแป้แล่แล้ว สบายใจแล้ว ไม่ต้องหาเกี่ยวหญ้าเนาะ โอ้โห ตักไม่แตกเลยจ้ารอบนี้ ป๊าด มันงามจริงๆก็เวลาตักก็ตักเพลินเลยทุกคน เนาะยิ่ง ให้เป็นแบบพวกงัวพวกหมูอย่างเงี้ยแล้วเขากินดีอ่ะ มันก็ทำให้เราตักเพลินไปเลย สุดยอดมากตรงนี้โอ้โห <laughs> เอาท่า ฝนตกดีแหนแดงก็เดินดี สงสัยจะชอบอากาศ แบบนี้เนาะอากาศฝน ขยายเต็มบ่ออีกแล้ว มาขยายมาเยอะๆเดี๋ยวป้ายาจะให้งัวป้ายาหมด ทุกตัวนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะไปหาส่วนผสมให้เขาก็คือเป็น ห้ำอ่อนเนาะ ห้ำแก่ห้ำแก่ห้ำแก่สำหรับงัวเป็นห้ำแก่ สำหรับหมูเราจะผสมก็ห้ำอ่อนเนาะ เดี๋ยวป้ายาจะไปฝั่งนู้นด้วยนี่ตักไม่ถึงฝั่งนู้น โอ้งามจริงๆเลย สุดยอด เดินเข้าทางไหนนอกบัดทีนี้ เดี๋ยว ถอยหลังก่อนฮึบ เชอะแชะไปหมดฝนตก นี่จะเข้าทางนี้ เดี๋ยวเข้าทางนี้ได้ไหม ได้อยู่ดอกมั้ง วันนี้ไม่ได้เอาผู้ช่วยมา ผู้ช่วย หุงข้าวอยู่ในบ้าน <laughs> ลงมือทำเองเลยจ้า อู้ ตักไปก็เพลินไปทุกคนเด้อ หลายจริงๆ เยอะแยะ สวยงามตามท้องเรื่อง คุ้มกับการรอคอยแล้วก็คุ้มกับการ ที่เรา ลงทุนมุงสแลมให้เขาเนาะ เพลินดิ ตักไปเรื่อยเปื่อย สวยงาม ดอกใหญ่ หากยาวสมบูรณ์มาก โอ้มันแฉะ ฝนตก ดีขนาดเลยโอ้ย ตกอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไม่ต้องการน้ำแล้วก็ยังตกอยู่ แดดก็ไม่ค่อยแรงเนาะแดดแดงเฮาก็จะค่อนข้างเดินดีเด่น สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวหาทางเข้าไปทางนู้นก่อน สิบุล่วงลงน้ำซะบ่ ตรงนี้ก่อนเด้อตรงให้มัน บางกว่านี้ก่อน เวลาเราเติมปุ๋ย จะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกันเนาะ ปึ๊บ ยังไงเดี๋ยวไปยังไงอะ อ๋อ เออ เอาเรื่องคือกัน เดินกลมๆเงยๆก็เอาเรื่องคือกันเด้ทุกคนเอ้ย <laughs> ปวดหลัง สวยงาม เอาตากล้องมาตักเบิ่งบุ เขาเป็นในแบบเบิ่งบุ ยืนแอคท่าอยู่นั่นเด้อคนน่ะ นะ เต็มกระมังเลย ยังไม่หมดเลย ไม่หมดก็ช่าง เดี๋ยวป้ายาจะใส่ปุ๋ย เอา ไม่ได้เอาฝักบัวมา <laughs> เดี๋ยว โอ้ย นี่ป้ายาจะใส่ 3 ถัง 3 ถึง 4 ถังเนาะ แล้วแต่ทุกคนจะกะปริมาณเอา ส่วนแหนแดงในกะมังก็จะพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาผสมให้งัว มาดูอีกทีหนึ่ง ยังไม่ทันไรเลย อะไรกัด ผักฉันละบุใบนะ บ้า เร็วแท้ มา ป้ายาก็จะมาใส่ปุ๋ยแล้วจ้ะ อันนี้น้ำขี้งัวหมักที่ป้ายาหมักไว้เนาะ ตักเอาแต่น้ำเลยจ้า นี่ น้ำขี้งัวเขาก็จะประมาณนี้เด้อ เหลืองๆ อลำทำสักหน่อย เนี่ย ส่วนแหนแดงที่ป้ายาตักไว้ก็จะรอให้เขาสะเด็ดน้ำ ก็จั่งจะผสมให้งัวนะจ๊ะ อันนี้เขาก็ลดไปเลย กะเอาเด้อทุกคนว่า ทุกคนจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหน แต่อย่าให้มันมากเกินเนาะ กะเอาตามปริมาณน้ำ ส่วนบ่อขนาดนี้ น้ำขนาดนี้ ป้ายาจะใส่ประมาณ 3 บัว บัวอันนี้แหละ เราก็จะลดเป็นล็อกๆ ไป นี่ ป้ายาก็จะใส่ 3 บัว ให้ทุกคนกะเอาเนาะ ถ้าดูแล้ว 3 บัวมันน้อยไปก็สามารถเพิ่มได้อีกเนาะจ้ะ นี่บัวที่สอง คลิปนี้ก็แค่นี้เลยจ้า เดี๋ยวป้ายาจะเอาแหนแดงไปไว้ให้งัว เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวป้ายาลดบัวนี้ให้มันแล้วก่อน